คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างที่มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับอยู่ด้านบนนะฮะ เดินต่อเนื่องรันต่อเนื่องนะครับ ขออภัยที่มาอัปโหลดช้าเนื่องจากติดภารกิจมากมายเลยทีเดียวหลายๆอย่าง นะฮะก็เลยมาอัด จะเห็นในช่วงกลางคืนซะมากกว่าที่พบกันนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1พฤศจิกายน63กดติดตามได้เลยเพื่อเทียบตัวเลขในสูตรของวิ่งล่าง ผมว่าในส่วนของงวดนี้จะต้องรวยแน่นอนเห็นวี่แววมาแล้วนะครับเพราะว่าผมสูตรลงสูตรของโบราณ ให้คุณไปเรียบร้อยแล้วที่เข้าต่อเนื่องเลยเห็นไหม ในงวดที่แล้วใครได้แสดงความยินดีด้วยครับ เรามาดูนะครับในสูตรนี้จากสถิติเข้า26งวดเป็น 27งวดครับเข้าต่อเนื่องนะครับเข้ากันไปยาวๆครับ โอเคนะครับ27งวด สถิตินั้นเราก็มาดูร่วมกันนะครับเรามาดูร่วมกันเลยนะครับโอเค63นะครับเรามาดู1พฤศจิกายน63ที่ออก506 506 404 506 404 2ตัวล่างออก40นะครับ เราจะในส่วนของหลักหมื่นบวกด้วยหลัก หมื่นบวกด้วยหลักพันรางวัลที่1คูณด้วย2บวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่1คูณด้วย2บวกด้วย10หน้าครั้งที่2ซึ่งคูณด้วย4บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวกด้วย หน่วยหลังครั้งที่1บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่2ซึ่งคูณด้วย3บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่2นะครับ0บวกด้วย6 2 12บวกด้วย2บวกด้วย1คูณ2บวกด้วย2บวกด้วย94 9436 บวกด้วย 6 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 บวกด้วย 0 คูณ 3 บวกด้วย 0 บวกด้วย 2 บวกรวมกันได้เท่ากับ 15 อ่ะ ได้เท่ากันไหม คูณก่อนนะ คูณก่อนแล้วนำมาบวก 15 15 บวก 1 คงที่เป็น 16 ใส่ 6 6 บวก 7 เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 4 คงที่เป็น 7 ได้ 637 ครับ 637 นะ เรามาดู 637 ครับ เลข 6 ครับ เข้ามา เลข 6 เข้ามาข้างล่างครับ คือเลข 6 ครับ เข้ามาหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 859 ครับ 859 859 นะครับ เลข 8 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ ต่อมา 1 ธันวาคม 63 1 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 748 ครับ 748 นะ 748 748 เรามาดู 748 เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 960 960 นะครับ เรามาดูนะ 960 960 เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 182 182 ครับ เรามาดูนะ 182 เลข 1 ครับ มาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 960 960 นะครับ 960 เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ ต่อมา 1 กุมภาพันธ์ 64 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้เลข 304 304 นะ เรามาดูครับ 304 304 304 เลข 3 ครับ มาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 748 ครับ 748 748 เลข 7 ครับ มาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 960 960 ครับ เรามาดูนะ 960 เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 071 071 ครับ เรามาดูนะ 071 071 เลข 0 ครับ เป็นตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 637 637 ครับ เรามาดูนะ 637 เลข 6 ครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 859 859 ครับ เรามาดู 859 เลข 8 ครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 182 182 ครับ เรามาดูนะ 182 182 182 นะครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 526 526 ครับ เรามาดู 526 เลข 5 ครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 748 ครับ 748 748 เลข 7 ครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 528 5 สักครู่นะครับ ได้เลข 526 ครับ 526 นะ ไม่ได้ 528 526 526 เรามาดู 526 ครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมา 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 071 071 นะ 071 นะครับ เลข 7 ครับตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ เลข 0 มาหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคมครับ 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 526 526 ครับ เรามาดู 526 เลข 6 ครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมา 1 สิงหาคมครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 637 637 ครับ เรามาดูนะ 637 637 นะครับ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 960 960 นะครับ 960 นะ เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลข 071 071 ครับ เรามาดูนะ 071 เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 16 กันยายน 64 16 กันยายน 64 นะ คำนวณวิ่งล่างได้เลข 748 ครับ 748 เรามาดูเลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 1 ตุลาคม 64 นะครับ 1 ตุลาคม 64 เรามาดูกันหน่อย 7 บวกด้วย 8 2 16 บวกที่ 6 บวกด้วย 2 6 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 6 4 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 1 บวกด้วย 9 บวกด้วย 4 32 บวกด้วย 2 บวกด้วย 9 บวกรวมกันได้เท่ากับ 40 40 บวก 1 คงที่เป็น 41 ใส่ 1 1 บวก 7 เป็น 8 8 บวก 4 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 ได้เลขวิ่ง 182 ครับ 182 เรามาดู 182 นะครับ เลข 8 ครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 64 นะครับ คำนวณวิ่งล่างได้เลข 960 960 นะครับ 960 หาเลข 9 ครับ มาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 64 ล่ะ เรามาดู 4 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 6 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 4 4 16 บวกด้วย 6 บวกด้วย 7 บวกด้วย 5 บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้ 30 36 เท่ากันไหม 36 ไหม ตรวจสอบก่อนนะครับ 36 ไหม 36 36 บวก 1 คงที่เป็น 37 ใส่ 7 7 บวก 7 เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 4 คงที่เป็น 8 ได้เลข 748 ครับ 748 เรามาดู 16 พฤศจิกายน 64 สิ 0 3 2 7 6 1 2 ตัวล่าง 5 7 เลข 7 มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 64 3 บวกด้วย 2 2 2 4 บวกด้วย 4 บวกด้วย 6 6 3 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 7 4 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 1 บวกด้วย 4 บวกด้วย 2 3 6 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 37 37 บวก 1 คงที่ 37 บวก 1 37 บวก 1 เป็น 30 37 บวก 1 เป็น 38 เศษ 8 8 บวก 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 ใส่ 5 5 บวก 4 คงที่ 5 6 7 8 เป็น 9 ใส่ 9 ได้เลขวิ่ง 859 ครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 304 304 นะครับ เรามาดูครับ 16 ธันวาคมออกอะไร 16 ธันวาคมครับ ออก 639 2 3 5 2 ตัวล่างออก 83 เลข 3 วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง เห็นไหมครับ โอเคนะ ต่อมาครับ เรามาดูต่อ 16 ธันวาคม 64 16 ธันวาคม 64 ครับ ออก 639 235 2 ตัวล่างออก 83 นะครับ 3 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 0 คูณ 6 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 บวกด้วย 9 บวกด้วย 6 บวกด้วย 5 35 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 41 ไหม เท่ากันไหม 41 ลองคำนวณด้วยนะครับ 41 41 บวก 1 ครับ เป็น 4 41 บวก 1 เป็น 42 ใส่ 2 2บวก7คงที่ครับ2 7 8เป็น9ใส่9 9บวก4คงที่ครับ9 10 11 12 13 13ได้เลขวิ่งล่างครับ2 9 3แต่เลขใดจะมานะครับ capture ครับ วิ่งล่างครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1พฤศจิกายน63สถิติ27 งวดติดครับ ปังๆกันไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามสำคัญเลยนะครับ เพื่อเทียบตัวเลข รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ